สวัสดีค่ะ วอนะคะ Vor Diamond นะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มแมว Vor Diamond Cattery ค่ะ breed น้องแมวทั้งหมดนะคะสองสายพันธุ์คือน้องแมว British Shorthair แล้วก็ Scottish Fold ค่ะ แล้วยังเป็นเจ้าของร้านอาบน้ำแมวนะคะ Diamond Red Grooming ค่ะ น้องคนนี้นะคะชื่อมาวีน่านะคะ เป็นน้องแมวสายพันธุ์ Scottish Straight นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Scottish เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ประเภทก็คือแมวหูพับกับหูตั้งนะคะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าสี brown tabby with white ค่ะ คือช่วงหน้าผากจะมีลาย tabby นะคะ แล้วตามตัวเขาเนี่ยเวลาขนที่ลู่ลงไปแล้วเนี่ยจะมีลาย tabby เป็นเส้นๆนะคะ ก็เลยเรียกว่า brown tabby ค่ะ Scottish นะคะนิสัยอย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นแมวที่ขี้อ้อนนะคะ แล้วก็เป็นแมวที่ไม่ซุกซน เป็นแมวที่ติดเจ้าของนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยสำหรับแมวสกอตติช น้องแมวตัวนี้นะคะชื่อว่า Vor Diamond Kentucky นะคะ เป็นน้องแมว Scottish Straight ก็คือ Scottish หูตั้งเหมือนกันนะคะ รุ่นของขนสั้นนะคะ สัดส่วนนะคะ ตัวเนี่ยจะไม่สั้นและก็ไม่ยาวมากเกินไป หัวเนี่ยมีความกลมนะคะ มีความโค้งนูนนะคะ แล้วก็ กระดูกขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ขนที่เต็มแน่นนะคะ หางนะคะที่มีความยาวไม่สั้นนะคะ แบบนี้คือสิ่งที่กรรมการชอบนะคะ จริงๆแล้วขนสั้นกับขนยาว breed standard ในการตัดสินนะคะ ค่อนข้างเหมือนกัน น้องแมวตัวนี้นะคะ ชื่อน้องไบอันนะคะ เป็นน้องแมวสายพันธุ์ British Shorthair ค่ะ น้องแมวเป็นสีเขาเรียกว่า blue golden นะคะ จะเป็นสีทองชมพู การเตรียมตัวสำหรับแมวประกวดสำหรับสายพันธุ์ British นะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงเลยก็คือเรื่องขน แมวขนสั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะประกวดแล้วแพ้แมวขนยาวนะคะ ขนจะต้องมีความแน่น มีความสั้น มีความ dance dance ก็คือเวลา dance coat หรือว่า crisp coat นะคะ เวลา grooming เสร็จแล้วเนี่ยขนที่ลูดไปที่ตัวกรรมการเขาจะจับแล้วเขาจะลูดขึ้นลูดลงอะค่ะ ขนจะต้องดีดเด้งแล้วก็ตีกลับที่เดิม ส่วนเรื่องของโครงสร้างนะคะ หัวนะคะ ก็คือตรงนี้หัวจะต้องมีความกว้างนะคะตำแหน่งหูสองข้างจะต้องเบนออกนะคะ คางต้องเต็มนะคะ รูปปากต้องสวยนะคะ หน้าอกเนี่ย broad chest ตรงนี้ต้องกว้าง นะคะ กระดูกขาเนี่ยกระดูกเท้าต้องใหญ่ นะคะลำตัวเนี่ย ยาวได้ แต่ต้องสรีระคือจะต้องดีนะคะ จะต้องไม่ผอมมีความเต็ม นะคะ หางนะคะไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวเกินไป ขนนะคะสำหรับแมว British Shorthair ก็คือขนจะต้องสั้นจับไปแล้วเนี่ยทาบออกมาแล้วนะคะ เกินได้ออกมานิดหน่อยนะคะ เวลาไปประกวดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกรรมการเนี่ยที่จะเรียก owner มาคุยปลายหางมีปัญหา จับแล้วเนี่ยไม่ smooth นะคะ อันนี้เป็นปัญหาก็คือไม่เหมาะแก่การ breed หรือขยายสายพันธุ์ต่อนะคะ เพราะว่ามันจะส่งหรือถ่ายทอดทางพันธุกรรม ของที่ฟาร์ม Vor Diamond เองเนี่ยเราแบ่งบ้านเป็น2บ้านนะคะ British ก็อยู่บ้านหนึ่ง Scottish ก็จะอยู่บ้านหนึ่งเพราะการดูแลค่อนข้างแตกต่างกันนะสำหรับแมว Scottish นะคะที่เป็นขนยาวเวลากินอาหารหรือกินน้ำต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยพอเลียแล้วทำให้มีคราบเหลืองตามตัวเราจะป้อนผ่านมือเป็น hand feed นะคะแล้วการอาบน้ำสำหรับการประกวดเนี่ยแมวขนยาวเองเนี่ยอาบน้ำเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่จะคงสภาวะขนนะคะว่าค่ะให้ดีตลอดเวลา แต่แมวขนสั้นเนี่ยคืออาหารให้ถึงวิตามินให้ถึงแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะสำหรับ British สิ่งแรกเลยนะคะที่แนะนำสำหรับการเลือกลูกแมวเนี่ยอยากให้ดูพ่อแม่พันธุ์เป็นหลักแล้วฟาร์มนั้นนะคะมีผลงานการประกวดอะไรมาบ้างนะคะสิ่งที่2นะคะก็ดูเรื่องโครงสร้างแมวทุกสายพันธุ์นะคะโครงสร้างเป็นสิ่งสำคัญนะคะอิงจาก breed standard ให้ได้มากที่สุดนั่นคือแมวที่ดีที่สุดค่ะจริงๆถ้าเลี้ยงเล่นน่ะไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะคิดแค่ว่า1มันไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องของปัญหาการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเน้นสุขภาพเป็นหลักก็คือโอเคแล้วสำหรับการเลี้ยงเล่นนะคะ ขอฝากนะคะร้าน grooming นะคะใครที่จะพาแมวลงสนามประกวดลองมาใช้บริการที่ร้าน Diamond Red Grooming ของเราได้นะคะแล้วก็วอก็ขอฝากฟาร์มแมวนะคะฟาร์ม Vor Diamond นะคะเป็นฟาร์มที่จดทะเบียนภายใต้สมาคม CFA Association ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ WCF นะคะของเยอรมันนะคะ มีน้องแมวทั้งหมด2สายพันธุ์ก็คือ British Shorthair แล้วก็ Scottish Fold นะคะยังไงฝากด้วยค่ะ